สวัสดีครับพี่น้องชาววัว กิจวัตรประจำวันในการเลี้ยงวัวของผมในช่วงหน้าแล้งก็คือตื่นเช้านะครับ ประมาณ6:30ถึง7โมงเช้าเนี่ยผมก็ปล่อยวัวลงทุ่งลงแปลงนะครับ ให้วัวได้ไปหากินหญ้าตามธรรมชาติตามท้องนานะครับ หลังจากนั้นผมก็มารองน้ำใส่กระบะเอาไว้นะครับ ให้วัวได้มากินนะครับ หน้าแล้งวัวจะกินน้ำเยอะมากนะครับ โดยแต่ละตัวเนี่ยจะกินน้ำไม่น้อยกว่า 15 ลิตรเลยทีเดียวนะครับ วัวของผมมี 40 กว่าตัวนะครับ ดังนั้นในแต่ละวันผมจะต้องเตรียมน้ำเอาไว้ เกือบ 1 คิวนะครับ พอถึงเวลาประมาณบ่ายกว่าๆนะครับ ผมก็จะไปตัดหญ้าเนเปียหรือว่าก็ตัดกระถินนะครับ เอามาสับ แล้วก็เอามาผสมอาหาร TMR เตรียมไว้นะครับ เพื่อที่จะให้วัวเนี่ยได้กินในตอนเย็นนะครับ หลังจากที่วัวได้เข้าคอกแล้วนะครับ วัวของผมจะเข้าคอกประมาณบ่าย4โมงเย็นนะครับ หลังจากที่วัวเข้าคอกแล้ว ผมก็จะให้กินอาหาร TMR ซึ่งในช่วงนี้ผมก็จะให้กินประมาณวันละ 10 ถังสีนะครับ หรือตีเป็นน้ำหนักก็ประมาณวันละ 100 กิโลกรัมนะครับ แล้วก็หลังจากที่วัวได้กินอาหารเสร็จแล้ว ผมก็จะใส่ฟางให้วัวได้กินตอนกลางคืนนะครับ โดยผมจะใช้ฟางวันละ 2 ก้อนนะครับ เสร็จแล้วก็จะเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับ อย่างเช่นเติมน้ำในกระบะในคอกนะครับ ให้วัวได้กินตอนกลางคืนนะครับ ดูเรื่องของเกลือแร่นะครับ ถ้าเกลือแร่หมดก็เอามาแขวนเติมนะครับ แล้วก็ เปิดไฟให้วัว เปิดไฟไล่ยุงให้วัวนะครับ ก็เท่านี้ก็ถือว่าเสร็จสิ้นในการเลี้ยงวัว 1 วันแล้วนะครับ การเลี้ยงวัวหน้าแล้งนะครับ เราสามารถปล่อยวัวให้ไปหากินตามทุ่งนาได้นะครับทำให้ช่วยลดต้นทุนค่าอาหารได้มากเลยทีเดียว ค่าอาหารเป็นต้นทุน ที่สำคัญที่สุดนะครับรองลงมาจากค่าตัววัวนะครับ เป็นต้นทุนที่สูงมากนะครับ เราจึงจำเป็นที่จะต้องมีมาตรการในการควบคุม ค่าอาหารเป็นอย่างดีนะครับ เพื่อที่ว่าต้นทุนในการเลี้ยงวัวของเราจะได้ไม่สูงเกินไปแล้วนะครับ แล้วก็เราก็จะสามารถมีกำไรจากการเลี้ยงวัวได้นะครับ ผมนำมาตรการหลาย ๆ อย่างมาประยุกต์ใช้นะครับ เพื่อควบคุมต้นทุนค่าอาหารนะครับ มาตรการแรกก็คือเรื่องของเฟรมหรือว่าขนาดของวัวนะครับ ผมตั้งใจไม่เลี้ยงวัวเฟรมใหญ่นะครับวัวเฟรมใหญ่หมายถึงวัวที่มีน้ำหนักตั้งแต่ 500 กิโลกรัมขึ้นไปนะครับ โดยเป้าหมายเฟรมวัวของผมนะครับ ก็อยู่ในช่วงประมาณ 300 กิโลกรัมถึง 400 กิโลกรัมนะครับ หรือถ้าจะให้แคบลงกว่านั้นนะครับ ก็อยากจะได้เฟรมที่อยู่ประมาณ 350 ถึง 400 กิโลกรัมนะครับ แต่ในขณะนี้ เฟรมวัวแม่พันธุ์ของผมก็ค่อนข้างหลากหลายนะครับ มีเฟรมเล็กๆ เป็นวัวไทยนะครับ ไม่ถึง 200 กิโลกรัมก็มี เฟรมใหญ่ 500 กิโลกรัมก็มีอยู่หลายตัวเหมือนกันนะครับ แต่ก็ในอนาคตผมก็จะพยายาม ปรับปรุงคัดเลือกเฟรมวัวให้มันอยู่ที่ใกล้ๆกันนะครับ ให้มันอยู่ในขอบเขตที่ผมกำหนดไว้นะครับ วัวเฟรมใหญ่จะต้องการอาหารมากนะครับแล้วทำเลที่เราเลี้ยงสัตว์ตอนนี้นะครับก็เป็นทุ่งนานะครับซึ่งมีหญ้าไม่มากนะครับหญ้าธรรมชาติขึ้นไม่มากดังนั้นเนี่ยวัวเฟรมใหญ่ก็จะผอมนะครับสูญเสียสภาพร่างกายมากนะครับต้นทุนการเลี้ยงต้นทุนค่าอาหารก็จะสูงตามไปด้วยนะครับ มาตรการที่2ก็คือ บริหารสภาพร่างกายหรือความอ้วนของวัวนะครับให้เหมาะสมกับจุดมุ่งหมายของการเลี้ยงแล้วก็ให้เหมาะสมกับฤดูกาลให้สอดคล้องกับฤดูกาลนะครับ จุดมุ่งหมายในการเลี้ยงวัวในแต่ละช่วงเวลานะครับในแต่ละสถานะนั้นแตกต่างกันนะครับ ช่วงเวลาในรอบปีของวัวแม่พันธุ์นะครับก็เริ่มตั้งแต่วัวท้องว่างนะครับ ผสมพันธุ์เสร็จก็อุ้มท้องครับอุ้มท้องเสร็จก็คลอดลูก คลอดลูกเสร็จแล้วก็ เลี้ยงลูกให้น้ำนมลูกนะครับ แล้วกลับมาสู่ในช่วงท้องว่างเพื่อเตรียมเข้าสู่สถานะของการอุ้มท้องอีกรอบหนึ่งนะครับ แต่ละช่วงเวลา ต้องการสภาพร่างกายที่แตกต่างกันต้องการสารอาหารที่แตกต่างกันนะครับ วัวจะต้องได้รับโปรตีนไม่น้อยกว่า1กรัมต่อน้ำหนักตัว1กิโลกรัมนะครับเพื่อรักษาสภาพร่างกายไม่ให้ผอมหรือว่าทรุดโทรมนะครับ วัวเฟรมใหญ่นะครับจะต้องการโปรตีนมากกว่าวัวเฟรมเล็กนะครับ นั่นทำให้ต้นทุนค่าอาหารของวัวเฟรมใหญ่ก็จะใหญ่ก็จะสูงตามไปด้วยนะครับ ปัจจุบันเนี่ยต้นทุนค่าอาหารนะครับผมเทียบเป็นโปรตีนนะครับ ของผมเนี่ยสูตรอาหารของผมปัจจุบันได้อยู่ที่1กรัมนะครับต่อ3สตางค์นะครับ ยกตัวอย่างนะครับ วัวน้ำหนัก300กิโลกรัมนะครับจะต้องได้รับโปรตีนไม่น้อยกว่า300กรัมเพื่อไม่ให้ผอมทรุดโทรมนะครับ ต้นทุนค่าอาหาร3สตางค์ต่อ1กรัมนะครับดังนั้นเนี่ย ใน1วันเนี่ยวัวน้ำหนัก300กิโลกรัมนี่นะครับจะมีต้นทุนค่าอาหารอยู่ที่900สตางค์หรือว่า9บาทนะครับ แต่ถ้าเป็นวัว400กิโลกรัมนะครับก็จะต้องได้รับ โปรตีน400กรัมต้นทุนก็จะอยู่ที่12บาทต่อวันนะครับแต่ถ้าเป็นวัว500กิโลกรัมนะครับ ก็จะต้องได้รับโปรตีนเนี่ย500กรัมหรือว่าต้นทุนก็คือ15บาทต่อวันนะครับ วัวต้องการโปรตีนไม่น้อยกว่าวันละ2กรัมต่อน้ำหนักตัว1กิโลกรัมนะครับเพื่อให้ร่างกายเนี่ยมีความสมบูรณ์แข็งแรงมีความสมบูรณ์พันธุ์นะครับ เมื่อต้องการโปรตีนเพิ่มขึ้นนะครับ ต้นทุนค่าอาหารก็จะเพิ่มขึ้นตามไปด้วยนะครับ และสุดท้ายนะครับ วัวเนี่ยต้องการ โปรตีน3กรัมต่อน้ำหนักตัว1กิโลกรัมนะครับเพื่อ ปรับปรุงสภาพร่างกายนะครับหรือว่าให้วัวเพิ่มน้ำหนักเนี่ย1กิโลกรัมต่อวันนะครับดังนั้นเนี่ยเวลาเราขุนวัวนี่นะครับถ้าเราอยากได้ วัวเนี่ยน้ำหนักเพิ่ม 1 กิโลกรัมต่อวันนะครับเราจะต้องให้วัวเนี่ยได้กินโปรตีนไม่น้อยกว่า 3 กรัมต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัมนะครับซึ่งต้นทุนก็จะมากเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับเป็น 3 เท่าของ การรักษาสภาพร่างกายเฉยๆนะครับ ผมเลี้ยงวัวแบบผสมผสานนะครับก็คือขังคอกยืนโรงในช่วงฤดูเพาะปลูกแล้วก็ปล่อยทุ่ง ในช่วงหน้าแล้งนอกฤดูเพาะปลูกแบบนี้นะครับ ช่วงที่ขังคอกยืนโรงก็คือตั้งแต่เดือนพฤษภาคมไปจนถึงเดือนพฤศจิกายนนะครับซึ่งผมก็จะเลี้ยงด้วยอาหาร TMR นะครับก็จะให้กิน 2 มื้อนะครับเช้าและเย็นนะครับโดยเฉลี่ยเนี่ย ต้นทุนการเลี้ยงของผมนะครับในช่วงนั้นเนี่ยซึ่งผมต้องซื้อกินอย่างเดียวนะครับส่วนใหญ่แล้วผมจะซื้ออาหารให้กินนี่นะครับเพราะว่าเอาวัสดุที่เอามาประกอบเป็นอาหาร TMR เนี่ยเราจะต้องซื้อนะครับ ต้นทุนค่อนข้างสูงนะครับการเลี้ยงวัว ที่ในช่วงเวลาที่ขังคอกยืนโรงเนี่ยถือว่าต้นทุนสูงมากดังนั้นเนี่ย จึงไม่เหมาะที่จะ เลี้ยงเพื่อ ให้วัวเนี่ยผสมพันธุ์หรือว่าช่วงของปรับปรุง body condition หรือว่าสภาพร่างกายของวัวนะครับเพราะว่าต้นทุนจะสูงเกินไปนะครับ ผมจึงกำหนดให้การเลี้ยงในฤดูเพาะปลูกนี่นะครับการเลี้ยงขังคอกยืนโรงเนี่ย เลี้ยงเพื่อรักษาสภาพร่างกายของวัวเท่านั้นนะครับคือไม่ให้วัวผอมหรือว่าทรุดโทรมนะครับ ผมจะอาศัยช่วงเวลาหน้าแล้งแบบนี้เนี่ยนะครับที่ต้นทุนในการเลี้ยงต่ำเพราะว่าเราสามารถปล่อยวัวเนี่ยไปหากินหญ้าตามธรรมชาติตามทุ่งนาได้เนี่ยแหละครับ ใช้เวลาช่วงนี้แหละในการ บำรุงให้วัวแม่พันธุ์นี่นะครับมีความสมบูรณ์พันธุ์ นะครับแล้วก็ ปรับปรุงสภาพร่างกายของวัวเนี่ยให้วัวอ้วนขึ้นนะครับ ในช่วงขังคอกยืนโรงนะครับที่ผมให้อาหาร TMR 2 มื้อเนี่ยนะครับก็ อาหาร TMR รวมประมาณวันละ300กิโลกรัมนะครับต้นทุนประมาณวันละ500บาท แต่ถ้าในช่วงที่หน้าแล้งแบบนี้นะครับ ผมให้กินเพียงแค่วันละ100กิโลเท่านั้นนะครับต้นทุนอยู่ที่ประมาณ กิโลกรัมละต้นทุนประมาณวันละ150บาทเท่านั้นนะครับ ต้นทุนตรงนี้นะก็คือต้นทุนที่ผมคิดจากการซื้อทั้งหมดนะครับแต่ถ้าอย่างกรณีที่ผมกำลังผสมอยู่ในนี้ครับผมใช้กระถินสับนะครับ ไปตัดกระถินมาเป็นของฟรีนะครับเราก็จะสามารถลดต้นทุนได้อีกนะครับถ้ามีหญ้าเนเปียเราก็ใช้หญ้าเนเปียนะครับถ้ามีกระถินสับเราก็ใช้กระถินสับนะครับหรือบางท่านเนี่ยถ้ามีต้นกล้วยก็สามารถเอาต้นกล้วยมาสับแล้วก็มาผสมเป็นอาหารที่มาแบบนี้ได้เหมือนกันนะครับก็จะช่วยให้ลดต้นทุนลงไปได้อีกนะครับ หลายคนเลือกปลูกหญ้านะครับซึ่งผมก็มองว่ามันไม่ได้ผิดอะไรนะครับถ้าเกิด ท่านมีที่ดินนะครับที่มากพอที่จะมาทำแปลงหญ้ามีแรงงานมีเวลา มากพอที่จะดูแล แปลงหญ้าแล้วก็ ตัดหญ้ามาให้วัวกินนะครับ แต่ในส่วนของผมนี่นะครับ ผมไม่มีทั้งที่ดินไม่มีทั้งแรงงานแล้วก็ไม่มีทั้งเวลาที่จะไปตัดหญ้ามาให้วัวกินนะครับและที่สำคัญอย่างยิ่งนะครับผมก็ไม่อยากไปตัดหญ้า ไปตากแดดตัดหญ้ามาให้วัวกินนะครับ ผมอยากจะ ผสมอาหารในร่มแบบนี้นะครับเอามาให้วัวกินมากกว่านะครับโดยการไปตัดหญ้าก็ ตัดหญ้าหรือตัดกระถินเนี่ยนะครับผมก็ใช้เวลาไม่นานมากนะครับแล้วก็ ผมไม่ได้ใช้เยอะนะครับใช้แค่ประมาณ1 ใน 4นะครับของสัดส่วนทั้งหมดนะครับ เกษตรกรเราส่วนมากนะครับ มักจะ ละเลยเรื่องของสุขภาพแล้วก็ความสะดวกสบายของตัวเองนะครับ มันมีคติคำสอนที่ว่าความลำบากไม่เคยฆ่าใครนะครับเรื่องนี้ผมก็ต้องขอแย้งนะครับ จาก ที่ผมเห็นมาเรื่องจริงนะครับก็คือคนที่ทำงานหนักเป็นระยะเวลายาวนานเนี่ย ท้ายที่สุดแล้วก็จะมีปัญหาด้านสุขภาพนะครับ คนที่มีเงินกินดีอยู่ดีนี่นะครับไม่ต้องทำงานหนักเนี่ยเขาก็จะมีสุขภาพที่ดีแข็งแรงนะครับมีอายุที่ยืนยาวมากกว่าและก็มีความสุขในการใช้ชีวิตมากกว่านะครับ ผมได้มีโอกาสได้พบเจอได้รู้จักกับผู้คนหลากหลายนะครับ ลูกค้าของผมนี่นะครับก็ เป็นผู้ที่ค่อนข้างที่จะมีฐานะนะครับมีเงินตั้งแต่ร้อยล้านพันล้านถึงหมื่นล้านก็มีนะครับ และผมก็สังเกตเห็นว่าท่านเหล่านั้นเนี่ยแม้แต่อายุ 80-90 แล้วนะครับ ท่านก็ยังมีสุขภาพที่ดีแข็งแรงนะครับยังมาทำงานได้ทุกวัน ในขณะเดียวกันนะครับเปรียบเทียบกับ ชาวบ้านทั่วไปนะครับอย่างคุณพ่อคุณแม่ผมเนี่ยนะครับ อายุ60 กว่าๆนะครับ ป่วยแล้วป่วยอีกนะครับ สุขภาพก็ไม่ดีกันเลยนะครับไม่ได้มีความสุขในการใช้ชีวิตเลย ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ผมนะครับทำงานหนักมาทั้งชีวิตนะครับ เกษตรกรยุคใหม่จะต้องไม่ทำงานหนักจะต้องไม่ลำบากนะครับจะต้องมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับแล้วก็จะต้องมีเวลาที่มีคุณภาพให้กับตัวเองและก็ครอบครัวนะครับ หลายท่านวางแผนเอาไว้ว่าจะเลี้ยงวัวเมื่อยามเกษียณนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราต้องคิดให้จงดีนะครับว่าเมื่อเราเกษียณไปแล้วเนี่ยอายุเรามากขึ้นสุขภาพเราก็ ไม่ได้ ดีขึ้นหรือว่าไม่ได้คงที่นะครับ ดังนั้นถ้าเราคิดจะเลี้ยงวัวเนี่ยเราก็ต้องวางระบบวางมาตรการที่มัน ไม่ใช้แรงงานมากนะครับ ถ้าท่านมีที่ดินจำนวนมากหลายสิบหลายร้อยไร่หลายพันไร่นะครับและท่านก็ไม่จำเป็นที่จะต้อง ใช้ที่ดินตรงนั้น ทำให้เกิดรายได้เพราะว่าอาจจะมีรายได้ทางอื่นแล้วนะครับท่านก็สามารถ ทำแปลงหญ้าเลี้ยงวัวได้นะครับเลี้ยงวัวปล่อยทุ่งให้กินแปลงหญ้าของตัวเองก็สะดวกสบายดีครับ แต่ถ้าท่านมีที่จำกัดแล้วก็จำเป็นที่ต้องใช้ที่ดินให้เกิดประโยชน์สูงสุดอย่างกรณีของผมเนี่ยครับ การเลี้ยงวัวด้วยอาหาร TMR การเลี้ยงวัวแบบขังคอกยืนโรง เป็นคำตอบที่เหมาะสมที่สุดสำหรับทุกท่านนะครับ ผมเคยกล่าวไปหลายรอบแล้วนะครับว่าวัวราคาถูกแบบนี้นะครับ การปลูกหญ้าเลี้ยงวัวนั้นถือว่าเป็นการเสียเวลาอันมีค่าของท่านนะครับ ท่านสามารถใช้เวลาเนี่ยไปทำงานอย่างอื่นที่มันมีรายได้มีค่าตอบแทนที่ดีกว่านะครับ อย่างเช่น ขายไอศครีมก็ได้นะครับ ขายลูกชิ้นก็ได้นะครับ ขายไส้กรอกก็ได้นะครับ วันหนึ่งเนี่ยท่านก็ได้กำไร 400-500 แล้วนะครับ ท่านแบ่งเงินตรงนั้นเนี่ย100ถึง200 บาทเนี่ยนะครับ ท่านก็เอามาซื้ออาหารเลี้ยงวัวได้ ท่านเลี้ยงวัวได้เป็น 10 ตัวนะครับ วัวท่านก็อิ่มอ้วนท้วนสมบูรณ์นะครับ ในขณะเดียวกันเงินท่านก็เหลือนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าท่าน ปลูกหญ้าตัดหญ้ามาให้วัวกินนะครับ ใน1วันเนี่ยท่านก็จะต้องดูแลแปลงหญ้าแล้วก็ไปตัดหญ้ามาให้วัวกินนะครับ ท่านจะไม่มีเวลาเหลือไปทำอะไรอย่างอื่นนะครับวัวท่านอิ่มก็จริง แต่ท่านไม่มีเงินเหลือนะครับ หนำซ้ำสุขภาพของท่านก็จะทรุดโทรมลงไปด้วยนะครับ ฝากเอาไว้ให้คิดพิจารณานะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามชม พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ